ไอ ทีประจำบ้านสวัสดีครับ มาพบกับคีย์บอร์ด Mechanical ที่ราคาถูกที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Ajazz นะครับ รุ่น AK680 นะ เป็นที่นิยมมากๆนะครับ ตอนนี้สินค้าหมดตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีรุ่นใหม่มาแทน รุ่นที่มาแทนจะเป็น AK แปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ซึ่งสาเหตุที่ราคาถูกที่สุดเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ต้องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เป็นจุดอ่อนของเขาเลยนะ เป็นรุ่นที่ไม่ใช่ wireless นะครับ ปกติ wireless ของคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะมีแบบ ยู เอส บี ที่เป็นสัญญาณ สองจุดสี่ กิกนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้มีพอร์ต USB-C ตรงนี้ เพื่อที่จะเชื่อมสายไปเสียบ ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ของโน้ตบุ๊กนะครับ ก็เป็นจุดอ่อนแต่ราคาถูกสุดนะ ผมได้ตัวนี้มาทางแบรนด์เขาส่งมาให้ทดสอบ เพราะว่าผมไม่ได้อยากได้แบบไร้สาย ขอแค่เป็น Mechanical ปุ่มแบบนี้นะครับ ซึ่งทดสอบแล้วปุ่มดีมาก ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้แบบไร้สายนะครับ แบบมีสายก็โอเคนะ ราคามันถูกดี แต่รุ่นใหม่ที่มาแทนตัวนี้จะเป็น AK แปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ จะเป็นบลูทูธแล้วก็จะเป็นสัญญาณ สองจุดสี่ นะครับ ซึ่งจะต้องมี ยู เอส บี สองจุดสี่ มาเสียบเหมือนเมาส์นะครับ ซึ่งมันก็โอเคใช้งานได้ดี แต่บางครั้งหลายๆคนก็จะบอกว่าแบบเสียบ ยู เอส บี มันเร็วกว่านะครับ ก็ต้องเปรียบเทียบดูนะ คุณต้องการเร็วขนาดไหน ถ้าเกิดเล่นเกมทั่วไปเนี่ย แบบ ยู เอส บี หรือแบบสัญญาณ สองจุดสี่ หรือแบบบลูทูธมันก็ใกล้เคียงกันนะครับ ผมยังไงก็ได้ ผมได้ตัวนี้มาแล้วก็ถือโอกาสแก้ไขจุดอ่อนตรงนี้ซะเลย เพราะว่าปกติแล้วเวลาผมวางอย่างเงี้ย มันชนนะครับ สาย ยู เอส บี ที่เขาแถมมาให้เนี่ย มันจะเป็นตรงออกไปแล้วมันชน ผมก็เลยเอาง่ายๆ ผมพยายามหาสาย ยู เอส บี A to USB-C เพื่อมาเสียบคีย์บอร์ดตัวนี้ แล้วก็ราคาไม่แพงรวมทั้งกินพื้นที่น้อยๆนะครับ เป็น เก้าสิบ องศาก็ได้สาย Ugreen ตรงนี้มา ผมเคยทดสอบแล้วเขาใช้สายชาร์จมือถือก็ได้ที่เป็นสาย ยู เอส บี Data นะครับ ก็สามารถส่งสัญญาณได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็เลยหาสินค้าเอามาใช้เพื่อความสะดวกนะครับ ตัวนี้เล่นเกมเหมาะมากๆ เขาสามารถที่จะให้สัมผัสได้ดีบริเวณเนี้ครับ เวลาที่เราเลื่อนมุมในการเล่นเกมแนวแอคชั่นนะครับ มันสนุกดี เราใช้คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กเนี่ยมันไม่โอเค เนื่องจากว่าคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กมันตื้น สัมผัสมันจะไม่แม่นยำนะครับ บางทีสัมผัสนิดนึงมันก็ทำงานละ ควรจะเป็นคีย์บอร์ด mechanical แบบเนี้ยนะครับ จังหวะกดเปลี่ยนปืน จังหวะกดปุ่มคีย์ลัดอะไรพวกนี้ครับ เขานิยมใช้ Mechanical หรือคีย์บอร์ดแบบเดิมกัน ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ตัวนี้ในการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ แล้วก็หาตัวนี้มาแทนนะครับ สายตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้ราคาไม่แพง เป็น ยู เอส บี A to USB-C นะครับ กินพื้นที่น้อยๆ ถือโอกาสเอามารีวิวเอามาแนะนำให้ชมด้วยเลยนะครับ ตัวนี้เราก็แค่เอามาเสียบตรงนี้นะครับ อ่า นี่นะพอดีเลย กินพื้นที่น้อยมากเนี่ยครับ พอเสียบอย่างนี้ก็เหลือแค่นี้เอง ประมาณไม่ถึงเซนนะครับ แล้วเราก็กลับเข้าไปเนี่ยครับ ทางแก้ของผม ถือว่าเกือบจะชิดโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ยู เอส บี A Ugreen นะครับ เสียบกับ ยู เอส บี เหมือนเดิม อ่าเนี่ยครับ ไฟขึ้นมาแล้ว โอเคแล้วนะครับ เขาบูตขึ้นมาแล้วพร้อมใช้งานนะครับ เราลองทดสอบกัน ถ้าเกิดว่ากด จะมีเงาขึ้นมา ผมใช้โหมดนี้นะ เขามี สิบแปด โหมดในการโชว์ไฟนะครับ คุณสามารถกดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็กดปุ่มนี้ได้ หรือจะตั้งผ่านแอปบนคอมพิวเตอร์ก็ได้ ติดตั้งแอป แล้วคุณก็จะสามารถควบคุมไฟ ควบคุมปุ่ม เปลี่ยนปุ่มสลับเงื่อนไขอะไรพวกนี้ได้นะครับ ตอนนี้คีย์บอร์ดก็เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะปรับให้ดีกว่านี้นะครับ ก็คือเรื่องของขาตั้ง ตรงนี้มันรู้สึกว่ามันต่ำไปหน่อย ผมเนี่ยอยากให้มีอะไรมาหนุนตรงนี้นิดนึงนะครับ หรือเราอาจจะหาหมุดมาหนุนขึ้นก็ได้ที่เป็นฟองน้ำครับหมุนให้สูงขึ้นนะครับ เป็นเหมือนโน้ตบุ๊กก็ได้ ขารองโน้ตบุ๊กก็เอามาหนุนได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดเงยขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันจะพิมพ์ได้สะดวกนะครับ ตอนนี้คือมันต้องยกอย่างเงี้ย ลองพิมพ์สัมผัสนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ มันจะติดตรงกรณีที่เราวางที่พื้นเท่ากันแบบเนี้ย มันจะเคาะ spacebar เองในบางครั้ง แล้วก็กดโดนปุ่มแถวๆนี้ครับ แถวๆนิ้วโป้งนะครับ ถ้าเกิดว่า กรณีที่คุณพิมพ์ทั่วไป เนี่ยครับ บางทีมันจะรู้สึกว่าต้องยกมือนะ จุดอ่อน สอง จุดก็คือ หนึ่ง เรื่องสายครับ สายจำเป็นจะต้องทำเป็น เก้าสิบ องศาออกมา เพราะว่ามันกินพื้นที่ ถ้าเกิดคุณเอามาใช้กับโน้ตบุ๊กมันไม่พอมันวางไม่ได้ เหมาะกับวางใต้ จอใหญ่เพื่อให้สายตรงไป ผมก็เลยซื้อสายมาแทนนะครับ เพื่อที่จะหักมุม เก้าสิบ องศาออกมา นี่คือจุดอ่อนจุดแรก จุดอ่อนจุดที่สองก็คือเราจะต้องหาตัว หมุดมายกให้เขาสูงขึ้นนิดนึงนะครับ สูงขึ้นนิดนึงถึงจะพิมพ์พอดีนะ ผมจะลองอย่างนี้นะครับ นะครับ มันจะพิมพ์ได้เร็วขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองดูบนจอผมพิมพ์สัมผัสได้โอเคดี ถ้าเกิดมีการรองแบบนี้นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะลงตัว แต่ยังไงก็ตาม สอง จุดอ่อนเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญนะ ลองพิจารณาดู ผมเอาคีย์บอร์ดตัวนี้มาใช้งานปกตินี่แหละครับ เอามาเล่นเกมนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้ตลอดเวลา เพราะว่ามันค่อนข้างพกลำบาก ถ้าเกิดว่าเราจะใส่กระเป๋าคอมพิวเตอร์ออกไปข้างนอกด้วยเนี่ย มันก็ค่อนข้างใหญ่คือท่านิดนึง อยากได้แบบพับนะครับ เดี๋ยวผมจะหาแบบพับมารีวิวให้ชม แล้วก็มาใช้เองด้วย จะมียี่ห้อที่พับแล้วมันลงตัวมากๆ เหลือแค่แบนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าเอาสายที่ใช้งานได้กับคีย์บอร์ด USB-C ยี่ห้อ Ajazz มารีวิวให้ชม จริงๆ USB-C หลายๆยี่ห้อก็ใช้สายแบบนี้ได้ครับ ตัวนี้เป็นสาย Ugreen นะครับ ผมก็ใช้สายมือถือนี่แหละมาต่อ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาสามารถที่จะส่ง Data ได้ด้วยนะครับ เป็นสายถักนะ ยู เอส บี A to USB-C นะครับ เป็น Smooth Gaming ที่เขาเขียนไว้ เป็นการใช้สายชาร์จที่มีคุณภาพในการชาร์จมือถือเล่นเกม แล้วก็ส่ง Data ด้วยนะครับ ก็เอามาฝากสั้นๆประมาณนี้ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบทดสอบมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ